ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักสบายดีท่านผู้ฟังที่ฮัก วันนี้ผมก็มาทำหน้าที่เหมือนเคย ก็ได้มาให้ความรู้ภาษาลาวกับท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 47 แล้วนะครับท่านผู้ฟังผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังได้ความรู้ภาษาลาวอะไรบ้าง เขียนภาษาลาวเป็นบ้างหรือยัง หวังว่าท่านผู้ฟังที่น่ารักของผมคงจะได้ความรู้มากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว อย่างที่ท่านผู้ฟังรอคอยนะครับ ลูกศิษย์ที่น่ารักของผมท่านก็มาทำหน้าที่ด้วยเหมือนที่ผ่านมานะครับ ขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับอาจารย์พนอธรรมเนียมอินนะครับ
สบายดีอาจารย์ชลชาติ
สบายดีอาจารย์พนอ
สบายดีคุณผู้ฟังที่ฮัก
แม่ออกเสียงภาษาลาวได้ถูกต้องนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าจะพูดเป็นภาษาลาว พูดว่าไงคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบใจหลาย
ขอบใจหลายๆ ไม่มีขอบคุณใช่ไหมคะ
ๆไม่มีครับ
นี่แหละค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความต่างที่เราต้องไม่ลืมนะคะ
ครับ
ลาวเขาไม่ขอบคุณเขาขอบใจ
ครับ ใช่ครับ
แต่คนไทยเนี่ยขอบคุณใช้กับผู้เสมอกันหรือสูงกว่า
ครับ
แต่ถ้าพูดกับเด็กน้อย ก็พูดว่าขอบใจ
ครับผม
ค่ะ วันนี้อาจารย์จะพาเราเกียมตัวไปงานเลี้ยง
ครับ ภาษาลาว ประโยคนี้ออกเสียงว่า การเกี่ยมตัวไปงานเลี้ยง การเกี่ยมตัวไปงานเลี้ยง แปลเป็นภาษาไทยก็คือ การเตรียมตัวไปงานเลี้ยงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้บทสนทนาก็มีอยู่หลายตอนนะครับท่านผู้ฟัง ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 มาดูว่าแต่ละตอนนั้นจะมีเนื้อหาแตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อย่างไรด้วย
ครับผม
ค่ะ
ประโยคแรกนะครับ เจ้าไปใส่มาหมดมือเลย เจ้าไปใส่มาหมดมือเลย ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณไปไหนมาทั้งวันเลย
ครับ
หมดมื้อ
ก็คือทั้งวัน
ทั้งวัน
ครับ
นะคะ
แล้วจะมีภาษาพูดอีกก็คือคำว่าเมิดมือ
หมดมื้อ
ครับ
เคยได้ยินค่ะหมดเลย
ครับ คำตอบก็คือ เจ้ามีเวียกหยังกับข้อยบ่ เจ้ามีเวียกหยังกับข้อยบ่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า
ครับ
ธุระนะคะ
ครับ
เวียกธรรมดาคืองานแต่พอมาถามในที่นี้ใช้ในความหมายว่ามีธุระอะไร
ใช่ ครับผม
ค่ะ
คำตอบก็คือ บ่ดอก มื้ออื่นเฮาสิไปงานเลี้ยงกัน เจ้าบ่ลืมแม่นบ่ บ่ดอก มื้ออื่นเฮาสิไปงานเลี้ยงกัน เจ้าบ่ลืมแม่นบ่ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ไม่หรอก แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปงานเลี้ยงกัน คุณไม่ลืมใช่ไหม
คำตอบก็คือ บ่ลืม และที่ข้อยบ่อยู่มื้อนี้ เพราะข้อยไปซอกซื้อชุดใหม่สำหรับงานนี้ บ่ลืม และที่ข้อยบ่อยู่มื้อนี้ เพราะข้อยไปซอกซื้อชุดใหม่สำหรับงานนี้ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
อ๋อไม่ลืมหรอก แล้วที่ฉันไม่อยู่วันนี้ เพราะว่าฉันไปหาซื้อชุดใหม่สำหรับงานนี้
ประโยคถัดไปนะครับ เว้าถึงชุด ข้อยยังบ่ได้เกียมไว้เลย บ่ฮู้ว่าสิมีชุดใหม่ๆใส่หรือบ่ เว้าถึงชุด ข้อยยังบ่ได้เกียมไว้เลย บ่ฮู้ว่าสิมีชุดใหม่ๆใส่หรือบ่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
พูดถึงชุด ผมยังไม่ได้เตรียมไว้เลย ไม่รู้ว่าจะมีชุดใหม่ๆใส่หรือเปล่า
ประโยคถัดไปนะครับ เจ้าก็ไปซื้อใหม่สิ ตอนนี้เจ้าว่างบ่แม่นบ่ เจ้าก็ไปซื้อใหม่สิ ตอนนี้เจ้าว่างบ่แม่นบ่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณก็ไปซื้อใหม่สิ ตอนนี้คุณว่างไม่ใช่หรือ
ครับ
อาจารย์ชลชาติดิฉันสงสัย
ครับ
ถ้าใช้แค่ตอนนี้จะว่างแมนบอขาดความไหมคะ
ได้ครับอาจารย์ ได้
ตอนนี้จะว่างแมนบอก็คือตอนนี้จะว่าง
แม่นบ่ คุณว่างใช่ไหม
ใช่ไหมอ๋อ
ครับผม
เนี่ยค่ะ คือใช้ได้ทั้งสองรูปแบบเพียงแต่ว่าถามอาจารย์เผื่อคุณผู้ฟังนะคะ
ถูกต้อง
ว่าจะได้มีวิธีเขียนวิธีพูดที่หลากหลายขึ้น
ครับ
นะคะ
ประโยคถัดไปนะครับ ว่าง เจ้าละว่างบ่ ช่วยไปเลือกให้ข้อยแด่ได้บ่ ว่าง เจ้าละว่างบ่ ช่วยไปเลือกให้ข้อยแด่ได้บ่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ว่าง คุณล่ะว่างไหม ช่วยไปเลือกให้ผมหน่อยได้ไหม แด
ก็คือ
อย่าลืมนะคะ จะเอามาใช้ในประโยคคำถาม
ครับ ครับ แด่ก็คือหน่อย
หน่อย
นะครับในประโยคนี้
นะคะแดก็คือหน่อย
ครับ ประโยคถัดไป ได้ เจ้าสิไปซื้ออยู่บ่อนใดล่ะ ได้ เจ้าสิไปซื้ออยู่บ่อนใดล่ะ ประโยคนี้หมายถึง
ได้ แล้วคุณจะไปซื้อที่ไหนล่ะ
ครับ
ไปบ่อนอีกแล้วนะคะ
ครับ แต่ไม่ได้ไปเล่นการพนันนะครับ
ไม่ได้เล่นการพนันนะคะ บ่อนหมายถึงที่ไหน
ที่ไหนใช่ครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไปนะครับ ตลาดที่ใกล้ที่สุดแถวนี้ก็ตลาดเช้า ตลาดที่ใกล้ที่สุดแถวนี้ก็ตลาดเช้า ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ตลาดที่ใกล้ที่สุดแถวนี้ก็คงเป็นตลาดเช้า
ครับผม
คุณผู้ฟังไม่งงนะคะเรียนเคยถามอาจารย์ชลชาติแทนคุณผู้ฟังไปแล้ว
ครับ
ว่าเอ๊ะตลาดเช้าเขาขายเฉพาะตอนเช้าหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เป็นชื่อของเขาที่ขายทั้งวัน
ครับผม
ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคถัดไปนะครับ เจ้าท่าค่อยอยู่นี่เด้อ ค่อยสิไปเอารถมาฮับ เจ้าท่าค่อยอยู่นี่เด้อ ค่อยสิไปเอารถมาฮับ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
งั้นคุณรอผมอยู่นี่นะ ผมจะไปเอารถมารับ
ครับผม ประโยคถัดไปนะครับ ได้เลย เจ้าเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ ได้เลย เจ้าเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ
ได้เลย แต่ดิฉันแปลต่อไม่ได้อะค่ะ เฝ้าไปเฝ้ามา
คำนี้ก็คือออกเสียงยาวนะครับท่านผู้ฟังก็คือฟ้าว ฟ้าวไปฟ้าวมาก็คือ
รีบไปรีบมาอันนี้เดานะคะ
รีบไป ครับ อ๋อครับนั่น
เพราะว่าเสียงมันเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
อ๋อ
มันก็น่าจะรีบไปรีบมานะ
ครับประโยคนี้แปลให้ท่านผู้ฟังฟังอีกครั้งสิครับใช่
ได้เลย งั้นคุณรีบไปรีบมานะ
ครับ ครับนี่ก็คือเป็นบทสนทนาตอนที่1นะครับ
ช่วงที่1นะคะชวนกันไปก็ชวนกันมาค่ะ
ครับ ครับมาดูบทสนทนาตอนที่2นะครับ ประโยคแรก สบายดี เจ้ากำลังท่าไผอยู่ สบายดี เจ้ากำลังท่าไผอยู่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
สวัสดี เธอกำลังรอใครอยู่
ครับ ประโยคคำตอบนะครับท่านผู้ฟัง ค่อยกำลังท่าหมู่ เพิ่นสิให้ค่อยไปช่วยเลือกชุดสำหรับงานเลี้ยงมื้ออื่น ค่อยกำลังท่าหมู่ เพิ่นสิให้ค่อยไปช่วยเลือกชุดสำหรับงานเลี้ยงมื้ออื่น ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันกำลังรอเพื่อน เขาจะให้ฉันไปช่วยเลือกชุดสำหรับงานเลี้ยงพรุ่งนี้
ครับ ประโยคถัดไป แม่น ค่อยเกือบลืมไปเลย มื้ออื่น7 โมงแลงเฮานัดเจอกัน แม่น ค่อยเกือบลืมไปเลย มื้ออื่น7 โมงแลงเฮานัดเจอกัน ประโยคนี้หมายถึง
โอ้ ฉันเกือบลืมไปเลย พรุ่งนี้1 ทุ่มเรานัดเจอกันใช่ไหม
ครับท่านผู้ฟังคำว่า7 โมงแลงแปลเป็นภาษาไทยก็คือ1 ทุ่มนั่นเองนะครับ คงยังจำได้
แลงแปลว่าตอนเย็น
ครับ
7 โมงก็คือ1 ทุ่ม
1 ทุ่มใช่ครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป เจ้าเกี่ยมหยังไว้แดแล้วบอสำหรับงานนี้ เจ้าเกี่ยมหยังไว้แดแล้วบอสำหรับงานนี้ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เธอเตรียมอะไรไว้บ้างหรือยังสำหรับงานนี้
ครับ
เอ๊ะ มีอะไรต้องเตรียมเนาะ
ครับ มาดูกันนะครับ ค่อยยังบ่มีสุดเลย นี่ก็ค่ำแล้ว สิไปซอกซื้ออยู่ไสทัน ค่อยยังบ่มีสุดเลย นี่ก็ค่ำแล้ว สิไปซอกซื้ออยู่ไสทัน ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันยังไม่มีชุดเลย นี่ก็มืดแล้ว จะไปหาซื้อที่ไหนทันเนี่ย
ครับ ครับท่านผู้ฟังคำว่า ค่ำก็คือมืดในภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ซอกก็คือหานะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป เจ้าก็ไปกับข้อยตี้ ข้อยกำลังสิไปตลาดเช้า เจ้าก็ไปกับข้อยตี้ ข้อยกำลังสิไปตลาดเช้า แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เธอก็ไปกับฉันสิ ฉันกำลังจะไปตลาดเช้า
ครับ ประโยคถัดไป ได้ ข้อยสิไปกับเจ้า ได้ ข้อยสิไปกับเจ้า
ได้ ฉันจะไปกับเธอ
ครับ นี่ก็เป็นบทสนทนาตอนที่2นะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
มาดูตอนที่3นะครับว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไร ประโยคแรก เจ้าตื่นเต้นที่สิไปงานเลี้ยงคืนนี้บ่ เจ้าตื่นเต้นที่สิไปงานเลี้ยงคืนนี้บ่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณตื่นเต้นที่จะไปงานเลี้ยงคืนนี้ไหม
ครับ คำตอบก็คือ ข้อยรู้สึกตื่นเต้นหลายแล้วเจ้าเด ข้อยรู้สึกตื่นเต้นหลายแล้วเจ้าเด ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ แล้วคุณล่ะ
ครับ ประโยคคำตอบก็คือ ข้อยก็ตื่นเต้นคือกัน ข้อยบ่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงดนแล้ว ข้อยก็ตื่นเต้นคือกัน ข้อยบ่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงดนแล้ว ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ฉันไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
ครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะ
ไม่ได้ไปมานานแค่ไหน
ครับบ่ได้ไปมาดนแล้วบ่
ค่ะ
นะครับ ประโยคถัดไป พวกเฮาควรสิเอาหยังไปนำบ่ พวกเฮาควรสิเอาหยังไปนำบ่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
พวกเราควรเอาอะไรไปด้วยไหม
ครับ บางครั้ง บางเทื่อไปงานเลี้ยงอาจจะเตรียมบางอย่างไปด้วยก็ได้นะครับ
ขึ้นอยู่กับว่างานของใคร
ใช่ครับ
ใครจัด
ครับผม
แล้วก็เราจะไปเจอใครบ้าง
ครับ
ค่ะ
แล้วลักษณะงานเป็นอย่างไรด้วย
เป็นอย่างไรค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นภาษาลาวก็คือลักษณะงานเป็นแนวใด ก็จะได้เตรียมของหรือว่าสิ่งอื่นไป
ไปให้ถูก
ครับผม
ค่ะ
ประโยคถัดไปนะครับ ข้อยคิดว่าเฮาควรสิเอาของขวัญหรือเครื่องบางอย่างสำหรับเป็นที่ระลึกไปนำเด้ ข้อยคิดว่าเฮาควรสิเอาของขวัญหรือเครื่องบางอย่างสำหรับเป็นที่ระนึกไปนำเด้ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันคิดว่าเราควรจะเอาของขวัญหรือว่าของบางอย่างสำหรับเป็นที่ระลึกไปด้วยนะ
ครับ ท่านผู้ฟังคงไม่สงสัยนะครับว่าคำว่าของขวัญภาษาลาวพูดแบบนี้นะครับ แต่เขียนเหมือนภาษาไทยทุกอย่างเพียงแต่ว่าการออกเสียงแตกต่างกัน
ค่ะใช่
ก็คือของขวัญภาษาไทยจะออกเสียงว่าของขวัญนะครับ และคำว่าเป็นที่ระนึก ก็คือเป็นที่ระลึกในภาษาไทยนั่นเองนะครับ
ระนึก
ครับ
กับระลึกนะคะ
ครับต่างกันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป เจ้าสิเอาหยังไปแด่ล่ะ เจ้าสิเอาหยังไปแด่ล่ะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณจะเอาอะไรไปบ้างล่ะ
ครับ คำตอบก็คือ ข้อยคิดว่าสิซอกซื้อโมงงามๆจักหน่วย ไปฮ่วมจับสลาก ข้อยคิดว่าสิซอกซื้อโมงงามๆจักหน่วย ไปฮ่วมจับสลาก ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันคิดว่าจะหาซื้อนาฬิกาสวยๆสักเรือนไปร่วมจับฉลาก
ครับ
แสดงว่างานเนี้ยเป็นงานรื่นเริงพบปะสังสรรค์
ครับ ครับ
ค่ะ
คำที่จะเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ฟัง ซอกซื้อก็คือหาซื้อนะครับ
ซอกซื้อ
ครับ
ซอกซื้อหาซื้อนะคะ
ครับ โมงก็คือนาฬิกา
ค่ะ
งามๆก็คือสวยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปฮ่วมก็คือไปร่วมนั่นเองนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ประโยคถัดไป แต่ฮ้านขายโมงอยู่ไกลหลายเด้ เจ้าคิดสิเปลี่ยนใจเอาอย่างอื่นบ่ แต่ฮ้านขายโมงอยู่ไกลหลายเด้ เจ้าคิดสิเปลี่ยนใจเอาอย่างอื่นบ่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
แต่ร้านขายนาฬิกาอยู่ไกลมากเลยนะ คุณคิดจะเปลี่ยนใจเป็นอย่างอื่นไหม
ครับ ประโยคคำตอบก็คือ ถ้าข้อยเอาหมากไม้ล่ะ เจ้าสิว่าจั่งใด ถ้าข้อยเอาหมากไม้ไปล่ะ เจ้าสิว่าจั่งใด ถ้าข้อยเอาหมากไม้ไปล่ะ เจ้าสิว่าจั่งใด ประโยคนี้หมายถึง
ถ้าฉันเอาผลไม้ไปแล้วคุณจะว่ายังไงล่ะ
ครับ คำตอบนะครับ เจ้าแน่ใจบ่ นี่ไปงานเลี้ยงเด้ เพิ่นคงเกียมไว้เฮียบฮ้อยแล้ว เจ้าแน่ใจบ่ นี่ไปงานเลี้ยงเด้ เพิ่นคงเกียมไว้เฮียบฮ้อยแล้ว ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณแน่ใจนะ นี่ไปงานเลี้ยงนะ เขาคงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ ประโยคถัดไปนะครับ แล้วข้อยสิเอาหยังไปดี ช่วยข้อยคิดแด่ แล้วข้อยสิเอาหยังไปดี ช่วยข้อยคิดแด่ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เอ๊ะแล้วฉันจะเอาอะไรไปดีล่ะ ช่วยฉันคิดหน่อย
ครับ คำตอบก็คือ บ่ยาก เจ้าก็เอาฮอยยิ้มหวานๆกับใบหน้างามๆของเจ้าไปก็พอแล้ว บ่ยาก เจ้าก็เอาฮอยยิ้มหวานๆกับใบหน้างามๆของเจ้าไปก็พอแล้ว ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ
ไม่ยาก คุณก็แค่เอารอยยิ้มหวานๆกับใบหน้าสวยๆของคุณไปก็พอแล้ว
ครับ อันนี้อาจจะพูดหยอกล้อกัน
พูดหยอกล้อกันนะคะกับเพื่อนสนิทหรือกับคนรู้ใจ
นะครับท่านผู้ฟัง ครับ เพื่อจะได้ไม่ตึงเครียดนะครับในการที่จะไปร่วมงานต่างๆนั้นนะครับ
ค่ะสร้างบรรยากาศ
ก็เรื่องการที่จะเอาของอะไรติดไม้ติดมือไปนั้น หรือไปร่วมจับฉลากก็ดี เอาไปฝากก็ดีหรือเอาไปเสริมก็ดีนะครับก็
ค่ะ มันต้องคุยกันล่วงหน้านะคะเพราะว่างานเลี้ยงมีหลายแบบคุณผู้ฟังทราบดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ นะครับ ครับ
ถ้าเกิดไปงานแต่งงานงานอื่นที่เขาเชิญเราไปเพื่อร่วมงานเนี่ยคงไม่ต้องเตรียมของพวกนี้
ครับ
งานเลี้ยงที่อาจารย์ชลชาติสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของงานเลี้ยงที่พบปะสังสรรค์ระหว่างหมู่เพื่อน
ครับผม
หรืออาจจะเป็นในหมู่บ้าน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เขามีของให้กินแหละ แต่ถ้าเราถือไปด้วยมันก็จะเป็นการดี
ครับ ครับเอาไปช่วยเสริมนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับงานว่าไปงานไหน
ครับ
และเขาเชิญเราแบบไหน
ครับ
แล้วก็เจ้าภาพเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นหมู่คณะของพวกเราไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
ครับ ครับ ประโยคถัดไปนะครับ เป็นความคิดที่วิเศษหลาย เฮาไปงานเลี้ยงกันเถาะ เป็นความคิดที่วิเศษหลาย เฮาไปงานเลี้ยงกันเถาะ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เป็นความคิดที่วิเศษมาก
ครับ
งั้นเราไปงานเลี้ยงกันเถอะ
ไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
ต้องอารมณ์นี้เลยนะคะ
ครับ แค่เอารอยยิ้มหวานๆกับใบหน้างามๆสวยๆ
เยี่ยม ค่ะ ค่ะ จะไปกันแล้ว
ครับ
มีประโยคปิดท้ายไหมคะ
มีอยู่ครับ อ้าว อีกประโยคหนึ่งนะครับท่านผู้ฟัง เจ้า ข้อยก็ท่าเวลานี้มาโดนแล้ว ไปกันเลย เจ้า ข้อยก็ท่าเวลานี้มาโดนแล้ว ไปกันเลยนะครับ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ครับผมก็รอเวลานี้มานานแล้ว งั้นไปกันเลย
ครับ
หรือถ้าเขาพูดเล่นกันไปโรด
อ๋อ ไปโลด ไปโลดก็คือ ไปเลย
ไปเลย
ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกัน
ไปโลด
ดิฉันเคยได้ยินไปโลด
อ๋อ ครับ ไปโลดนี่ภาษาลาวแท้เลยนะครับ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับไปโลด
ดิฉันเคยได้ยินบ่อยๆ นึกว่าคนไทยพูดเล่นกัน
ไม่ใช่ครับ คือ การที่จะใช้คำว่าไปโลด อย่างกรณีเช่นเราจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราไปขออนุญาต
ค่ะ
อาจจะเป็นผู้ปกครองอนุญาต
ให้ลูกหลานไปด้วย
ใครก็ได้ ครับ
ไปโลด
ไปโลดนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ฟัง ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างบทสนทนานะครับที่ผมได้เตรียมมาฝากท่านผู้ฟังนะครับเรื่องของการเตรียมตัวไปงานเลี้ยงนะครับ ก็ ตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ดูแล้วก็เนื้อหาก็จะมีความต่อเนื่องกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวบทสนทนาในเรื่องนั้นคือคนละคนกันสุดท้ายก็มาจบที่ว่าไปโลดนะครับ
ไปโลด
ก็คือไปเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นี่ก็คือเวลาเราจะไปงานต่างๆนั้นก็การแต่งตัวก็ถือว่าเป็น เรื่องสำคัญการ
บุคลิกภาพที่จะไปเฉิดฉายอยู่ในงาน
ครับ ครับผม
นะคะตามแต่ฐานะด้วย
การ ครับผม
สถานีวิทยุศึกษา
เรามาสรุปคำศัพท์ให้คุณผู้ฟังได้จดทันกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ คำศัพท์เตรียมมาฝากท่านผู้ฟังวันนี้นะครับ คำแรกก็คือ หมดมือ หมดมือก็หมายถึง
ทั้งวัน
ครับ
ก็คือ หมดไปทั้งวันนั่นแหละ
ใช่ครับ
นะคะ
ก็มีคำพูด
อีกคำหนึ่งที่อาจารย์บอก
หมดมือ
เมิดมือ
ครับคำนี้เป็นภาษาพูดนะครับ
ค่ะ
แต่ภาษาเขียนก็คือหมดมือนะครับ
ค่ะ
คำถัดไป ซอก ซอก
หมายถึงหาค่ะ
คำถัดไป เกียม เกียม
เกียมคำนี้แปลว่าเตรียมนะคะไม่ใช่ไม่เกียม
ครับ ครับผม คำถัดไป บ่แมนบอ บ่แมนบอ หมายถึง
ไม่ใช่หรือ
ฟ้าวไป ฟ้าวไป
รีบไป
ฟ้าวมา ฟ้าวมา
รีบมา
7 โมงแลง 7 โมงแลง
แปลว่า1 ทุ่มค่ะ
ครับ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว
มืดแล้วหรือจะพูดว่าค่ำแล้วก็ได้นะคะคนไทยก็พูดค่ำเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
คำถัดไปนะครับ โมงงามงาม โมงงามงาม
แปลว่า นาฬิกาสวยๆค่ะ
ครับ และคำสุดท้ายนะครับท่านผู้ฟัง จักหน่วย จักหน่วยหมายถึง
สักเรือนหรือว่าเรือนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับอาจารย์
ค่ะ จักหน่วยเนี่ยอาจจะต้องไปดูด้วยนะคะว่าพูดกับอะไร
ครับผม
อาจจะไม่ได้หมายถึง
นาฬิกา
นาฬิกาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปตาม
หรือโมง ครับผม
สิ่งของนั้นๆ
ครับถ้าเป็นผลไม้จักหน่วยก็
ค่ะ ก็หนึ่งผล
หนึ่งผลหรือหนึ่งลูกนะครับ
ค่ะ ถ้าเสื้อก็หนึ่งตัว
ครับผม
นะคะต้องเปลี่ยนเองค่ะ
ครับ มาถึงตรงนี้เวลาของทางรายการก็หมดพอดีนะครับผมอาจารย์ชลชาติภูวงศาและ
ดิฉันพนอธรรมเนียมอิน
ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปด้วยบทเพลงลาวที่มวลที่ไพเราะไพเราะนะครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าสบายดี
สบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ